เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่อง RAPEAT นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปชม patch ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ ส่วนจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปรีวิวกันคร่าวๆนะครับผมครับก็ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับโอเคนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันที่รถใหม่ก่อนนะครับผมก็ส่วนตัวผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคือรถรุ่นอะไรนะครับผมก็เอาเป็นว่าเป็นรถอีเวนต์นะครับผมแล้วก็เติมแพงด้วยนะครับผมแต่ส่วนตัวก็ยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับผมก็เลยผ่านก่อนไปต่อกันที่คันที่สองนะครับผมแน่นอนครับหน้าตาอย่างนี้ก็คงจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกแล้วนะครับถูกเพิ่มเข้ามานะครับเป็นรถ tier สองนะครับผมโดยส่วนตัวก็มองว่าหน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเลยนะครับผมแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่แนวจริงๆนะครับผมก็ส่วนตัวก็เป็นสาย เจ ดี เอ็ม นะครับ มาต่อกันที่คันที่สามนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรถรุ่นนี้ดีนะครับผมถ้าใครได้ดู Transformer นะครับผมภาคแรกนะครับน่าจะจำกันได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นรถ tier สองนะครับและก็เป็นรถอีเวนต์ด้วยนะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ โอเคนะครับอันดับต่อมาเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือคาร์บอนนะครับทุกคนเย็ดเคก็ฟังไม่ผิดนะครับผมก็ ในเกม CarX นะครับผมได้มีคาร์บอนนะครับเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเราสามารถที่จะเอาไปใส่ชิ้นไหนก็ได้นะครับของตัว body รถนะครับผมก็สำหรับสายซิ่งก็น่าจะถูกใจนะครับเพราะว่าเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับรถซิ่งนะครับต้องมีคาร์บอนติดไว้สักชิ้นอยู่แล้วนะครับเอาง่ายๆก็ของมันต้องมีนั่นแหละครับผมแล้วไม่ใช่แค่ทำได้แค่สีดำอย่างเดียวนะครับสามารถที่จะทำเป็นสีอื่นก็ได้นี่นะครับผม ก็เลือกได้ทุกสีนะครับตามใจชอบเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมสำหรับคาร์บอนนะครับโอเคนะครับผมเรามาดูอย่างต่อไปนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือสนามแข่ง XDS นะครับผมสนามใหม่นะครับผมโดยด้านแรกนะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ S-Talk สองนะครับแต่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับเดี๋ยวไปเล่นช่วงท้ายๆนะครับแล้วก็ด่านสปริงหนึ่งนะครับผมก็ถูกแก้ไขนะครับช่วงออกตัวนิดหน่อยนะครับผมแต่สนามก็ยังเหมือนเดิมนะครับโดยจะมีอีกด่านหนึ่งนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสปริงสี่นะครับผมก็โดยบอร์ดสนามใหม่ก็กดกันยับเลยนะครับผมทั้งคนไทยทั้งอินโดเลยนะครับผมก็สำหรับคนอินโดก็ตึงไม่แพ้ไทยเหมือนกันนะครับผมก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ หลังอัปเดตนะครับเขาเพิ่มเข้ามานะครับผมไปอ่านข้อมูลผู้พัฒนานะครับเขาบอกว่าเพิ่มระบบกรรมการสำหรับแชมเปี้ยนชิพโหมดสามสิบสองคนนะครับอาจจะเพิ่มกรรมการมาแค่นั้นนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับโหมดนี้โอเคนะครับเรามาดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือโหมดจัดอันดับ XDS นะครับผมก็สำหรับโหมดนี้นะครับก็เชื่อว่าสาย XDS หลายๆคนก็น่าจะรอคอยอยู่นะครับและนั่นก็รวมถึงผมด้วยนะครับผมก็รอโหมดนี้มานานแสนนานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับเปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปลุยกันเลยครับอ่าสุ่มมารอบนี้เจอด่านสปริงหนึ่งนะครับผมโอ้แล้วเจอรถเติมซะด้วยนะครับแพงไม่พอแรงด้วยนะครับสำหรับคันนี้ส่วนเรารถฟรีอยู่แล้วนะครับผมอย่าไปกลัวนะครับโอเคนะครับเรามาดูเกมนำกันก่อนครับก็สำหรับเกมนี้ผมปรับลมยางไปที่สองร้อยหกสิบเลยนะครับผมก็จริงๆแล้วถ้าเราเซตมาดีแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้เป็นเซตของยาง street นะครับผมก็เลยทำให้ต้องปรับลมยางนะครับผมเพื่อที่จะให้มันขับได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าลมยางที่เยอะนะครับผมจะทำให้รถเราลื่นขึ้นนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ยาง slick แล้วรถมันอืดนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเกมนี้ผมก็นำไปที่ หนึ่งร้อยสามจุดสามแปด นะครับก็ดูจากคะแนนนำก็น่าจะชิวๆแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็ตัดมาที่รันที่สามเลยนะครับผมก็ก็อาจจะตามได้นะครับผมก็รอมารันที่สามเลยนะครับก็กะชิลแล้วนะครับสำหรับตอนแรกนะแต่พอมาตามแล้วรู้เรื่องเลยนะครับผมเจอรถฝรั่งโคตรแรงนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับผมต้องปรับลมยางลงไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับยางหลังเท่ายางหน้าเลยนะครับผมพอปรับลงมาหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับผมก็ตามได้แบบในคลิปเลยนะครับก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องลมยางนะครับผมก็สามารถเอาไปปรับใช้ตามกันได้นะครับก็เข้าเส้นไปที่ หนึ่งศูนย์สี่จุดสี่เจ็ด นะครับผมก็สบายเลยแหละนะครับโอเคนะครับผมก็ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ตัดมาที่รอบที่สองนะครับผมเจอ เอส สิบห้า เหมือนกันเลยนะครับต้องงัดซะหน่อยแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับผมสลับลมยางก็ปรับไปที่ร้อยกว่าเหมือนเดิมครับเอ้ยไม่ใช่ดีสองร้อยกว่านะครับผมพูดผิดนะครับมาดูกันนะครับผมว่าจะนำได้เท่าไหร่ครับรอบนี้ก็สะบัดไปแรกไปครับสวยๆครับเนียนๆครับจังหวะนี้เฮ้ยมาว่ะมาว่ะโอ้โหไม่เข้าเปกมาเหมือนจะดีนะครับผมก็กดเริ่มใหม่เลยนะครับจังหวะนี้มารอบนี้อย่าไปหยองครับอย่าไปหยอง ก็โยนไปสวยๆครับ อย่าบอกว่าไม่เข้าเปกอีกนะรอบนี้ เก็บไปสามสี่จุดจุดเจ็ดนะครับผม ไปต่อครับ เปกสุดท้ายผ่านไปน่าจะเนียนๆเลยครับผมรอบนี้ มาดูกันว่านำเท่าไหร่ครับ หนึ่งศูนย์สามจุดสองหนึ่ง นะครับผมรอบนี้ อ่า คู่เราก็นำไว้ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสองแปด นะครับ เอาเรื่องอยู่เนี่ย ก็ตัดมาลุยกันที่รอบตามเลยนะครับผม เจอ เอส สิบห้า ตึงๆเหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าจะตามได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ในส่วนของรอบตามรอบแรกนะครับผมแนะนำให้ดูเชิงไปก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งตามชิดมากนะครับ ในรอบแรกก็ให้ศึกษาลายวิ่งของเขาก่อนนะครับ ว่าเขานำให้เราดีหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเขานำไม่ดีนะครับ เราจะได้เตรียมตัวถูกนะครับ ในรอบต่อไปนะ แล้วมาเนียนๆแบบนี้นะครับ เขาก็นำให้เราดีพอสมควรนะครับสำหรับคนนี้นะ ก็เข้าเส้นไปที่ หนึ่งศูนย์สามจุดสี่ศูนย์ นะครับผมยังไม่พอใจนะครับ กดต่อดีกว่านะครับผมเวลายังเหลือเยอะนะครับ ก็รอบที่แล้วเราดูเชิงไปก่อนนะครับผมพอรอบนี้มาแล้วก็จริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับ พยายามตามให้ชิดกว่าเดิมนะครับผมคะแนนจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ สะบัดมาเหมือนจะดีแต่ไม่เอาดีกว่านะครับผมเหมือนจะห่างนะ เอาใหม่ดีกว่าครับ ก็ไม่ได้แล้วรอบนี้ต้องจริงจังหน่อยแล้วนะครับ ไปดูกันว่าผมจะตามได้เท่าไหร่นะครับผมรอบนี้ ก็สะบัดเข้าโค้งแรกไปนะครับผมคะแนนเต็มเลยนะครับ คะแนนเปกแรกดีอยู่นะครับผมแต่ขึ้นแก้ไขซะแล้วนะ แต่ยังได้อยู่ครับผมไปต่อครับ ถ้ามันขึ้นแก้ไขหรือว่าติดต่อนะครับผมมันจะทำให้คะแนนเราลดนะครับผม ก็สำหรับมือใหม่ก็พยายามอย่าให้ขึ้นบ่อยๆนะครับผม โอเค หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดแปด นะครับผมเขาก็ตามผมได้หนึ่งร้อยสามนะครับโหตึงอยู่เนี่ย แต่ก็ไม่รอดนะครับผมเราตามเยอะกว่านะครับ ไปดูกันเกมที่สามเลยครับผม อ่ามารอบนี้เจอคุณปู่สกายไลน์นะครับผม แต่เราขับ เอส สิบห้า นะครับผมอย่าไปกลัวนะครับ ก็ เอส สิบห้า ก็งัดได้ทุกรุ่นอยู่แล้วครับ แรกๆก็เหมือนจะมีสาระนะครับผมหลังๆเริ่มขี้โม้แล้วนะครับผม ไปกันต่อครับผมและสะบัดเป๊กแรกมาจังหวะนี้เฉียดกำแพงไปหนึ่งทีครับ ยังได้อยู่ครับผมไปกันต่อ ก็ด่านนี้ก็ถูกปรับใหม่มาเหมือนกันนะครับ ก็จะเวอร์เวอร์หน่อยนะครับผมเรียบร้อยครับ แก้ไขไปแล้ว แต่คะแนนยังไม่ร่วงมากเราก็ไปกันต่อเลยครับผม มาโค้งสุดท้ายนะครับ จะนำได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ หนึ่งศูนย์สองจุดเจ็ดเจ็ด ยังไม่พอใจครับ แก้มือต้องมีแก้มืออีกรอบนะครับ เมื่อกี้ขึ้นแก้ไขนะครับผมก็เลยได้น้อยนะครับ ออกไปครับจังหวะนี้ โยนมานิ่งๆครับผม แล้วโยนมานิ่งๆแบบนี้ที่จริงเก็บทรงอยู่นะครับผม เก็บทรงอยู่ครับตอนนี้ มาชิดกำแพงอีกที มาสวยอยู่นะครับผม แก้ไขนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อ แล้วโค้งสุดท้าย เนียนๆครับผมได้เท่าไหร่ ร้อยสามจุดสี่เก้า พอเลยครับผม ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผม ไปดูคู่แข่งเรากันดีกว่านะครับผมนำได้เท่าไหร่ อ่า คุณปู่ของเราก็นำไว้ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับผม ไปดูกันว่าคุณปู่จะตามผมได้หรือเปล่านะครับสำหรับรอบนี้ มาตามคุณปู่รันแรกนะครับผม เปลี่ยนยางก่อนเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม รันแรกก็ดูเชิงไว้ก่อนนะครับ ดูเชิงคุณปู่ก่อนรอบนี้ ก็สำหรับรอบตามนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผมยิ่งตามได้เยอะก็โอกาสชนะเยอะนะครับผม บางทีเรานำไว้น้อยๆนะครับผมแต่ตามเยอะก็ชนะได้นะครับ แต่ถ้านำเยอะตามเยอะอันนี้ยิ่งดีเลยนะครับผมชนะแน่นอนนะครับ ก็มาสวยอยู่นะรอบนี้คุณปู่นำนิ่งมากครับผม คุณปู่ของเราก็นำไม่ตกติกเลยนะครับผมนิ่งเลยนะครับ แต่ผมพลาดเป็กแรกไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวแก้มือคุณปู่รันที่สองนะครับ มารันที่สองนะครับผมก็ต้องบอกคุณปู่ไว้ก่อนรอบนี้ผมไม่อ่อยให้แล้วนะ เออ ไม่อ่อยให้แล้วนะคุณปู่ สำหรับรอบนี้ผมก็เจอคุณปู่วางเครื่อง สอง เจ นะครับผมก็ angle ก็จะน้อยๆหน่อยนะครับผมแต่รถมันจะไปเร็วนะครับสำหรับเครื่อง สอง เจ นะ ข้อเสียก็คือ angle ไม่มีนะครับผมทำให้คะแนน XDS นะครับน้อยนะครับผมคะแนนน้อยแต่ว่า ในโค้งรถจะไปเร็วมากเลยนะครับ ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเครื่อง สอง เจ นะครับผม แล้วมาเนียนมากครับผมโค้งสุดท้ายจบไปที่ หนึ่งร้อยสี่ ครับทุกคนเย็ดเค ผมบอกแล้วผมบอกแล้วคุณปู่ผมไม่อ่อนให้นะรอบนี้ เรียบร้อยครับผมคุณปู่ตามเราไม่ได้ครับผม ไปส่องหน่อยดีกว่านะครับผมคุณปู่ตามเรายังไงนะครับ โอ้รถคุณปู่ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณปู่เราจะคุมเบรกไม่อยู่นะครับผม ก็เป็นข้อเสียของเครื่อง สอง เจ ด้วยนะครับผม angle ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าขับแล้วคุมเบรกไม่อยู่แบบนี้นะครับผมก็จะไปคนละลายแบบนี้นะครับ ก็แต่ละเครื่องก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมก็ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวเราก็ได้นะครับผม ก็สำหรับเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนอยากรู้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการตะลุยแรงค์ patch ใหม่นะครับผมก็โดยส่วนตัวก็ถูกใจอยู่โหมดเดียวนะครับผมที่อัพมานะ แต่ว่าก็น่าจะเป็นช่วงแรกอยู่นะครับผมก็ยังไม่เจอตึงเท่าไหร่นะครับ ถ้าแรงค์สูงๆไปมากกว่านี้น่าจะเจอตึงอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับผมกับเกมนี้นะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย